ลอดท้องช้างครับ <laughs> 3 รอบพอแล้ว ใส่รองเท้า โอ้พี่ขอให้หนูเรียนเก่งๆนะ ขอให้หนูเรียนเก่งๆนะมาพานี้
เดี๋ยวนะ
ไป เดี๋ยวพามาชมข้างนอกกันครับวิวด้านนอก
ดูสิพระ เยอะมาก
ครับอยู่วัดหลังเขาครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วัดหัวเขาโมเมนวัดหลังเขาวัดหัวเขา ผมพูดผิด
คุณปู
เดินตามนี่ไปสิ อยู่ธรรมชาติ ท้องทุ่ง ด้านล่างเนี่ยเป็นท้องทุ่ง พระพิฆเนศครับ สาธุ สาธุ โอ้ป่า
คุณป้า
คุณปลาทับทิม ปลาทับทิมเยอะแยะเลย
ปลาทับทิม ป้อนอาหารปลา
อาหารปลาไม่ได้มีที่ใส่มานะ ไม่ได้มีที่ใส่อาหารมา
เขา โอ้
นี่ไง ตัวอาหารปลา เอ้าหยิบ เอาถุงหนึ่ง เนี่ยปลา
ปู
เอานี่บริจาคค่าอาหารปลาใส่ลงไปครับ
บุญบริจาค
ใส่ลงไปบริจาคอาหารปลา เอาแกะแกะ
ปู
แกะได้ไหม
แกะบ่ได้
แกะไม่ได้แล้ว ทำไงอ่ะ
ดูดิบ่อใหญ่มากเลยอ่ะ
เอาถือไว้ ถือ ไอ้ยะ
นั่นอ่ะ
แล้วแกจะกินไหมปลา ถือกล้องไว้
คือกล่อง
อย่าไปมือบังเดี๋ยวถือไว้อย่างนี้
ถือไว้
ถือไว้ข้างล่าง
ปลาเต็มไปหมดเลย
ปลาเต็มไปหมดเลยปลาเยอะแยะเลย
ดูสิ
ทำบุญกับหนูนะ
ใครอยากจะมาทำบุญก็มาได้เลยนะคะ วัดหัวเขา
อ้าวได้แล้ว มา
คุณปู่
คุณปู่เดี๋ยว ดูออมสินให้อาหารปลา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนู่นเยอะแยะเลย <laughs> ปลาเยอะแยะเลย ปลาทับทิม เอาหวานไปไกลๆติดตัวอื่นจะได้กินด้วย
ปลากิน
อืม
ปลาหิว
ปลาหิว
เงา
ครับเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ คันชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมนะครับ กดคอมเมนต์ไว้แน่ ฝากแชร์ฝากติดตามไว้นำแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม